สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็จะมารีวิว figure 2ตัว ซึ่งไปหาได้ตามท้องตลาดอันนี้ผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ Turtle ไปเจอมาจากตลาด ถ้าผลิตแล้วงานผลิตนี่เป็น ปี 2003 นะครับ 2003 แต่ 2015 ก็ตีเอาละกันว่ามันทำมานานแค่ไหน ก็เห็นมันเป็น figure ตั้งโชว์ก็สวยดีก็ ไปทัศนศึกษาซื้อมาตัว 30 บาท <laughs> ซื้อมาในราคาถูกๆ แล้วก็การ์ดมาใบหนึ่งไม่เกี่ยวเลย แล้วก็ใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ก็จะมารีวิวกันเลยแล้วผมไปเจอไอ้นี่มา นี่เป็นไงล่ะไปเจอมาอย่างฟุกๆ ซึ่งไปเจอมาได้ยังไงก็ไม่รู้ โอเค ไอ้ channel ของผมนี่ผมชื่อว่าง่ายมากทีวีนะครับ แต่ ผมยังไม่ได้ไปไอ้นี่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้แต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า โอเค ก็ตัวแรก มารีวิวกันเลยกับนี่นะครับผมจำไม่ได้เท่าไหร่ว่าตัวนี้ชื่ออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ไปถามมาร์คซี่มานะครับก็รู้แล้วว่าตัวนี้ชื่ออะไรมันชื่อไมเคิลนะครับ ก็นี่ครับการ paint ก็สวยเลยไม่มีสีเลอะเลยผมที่ดูมาไม่เจอสีเลอะเลย แล้วก็สวยมากการ paint ใช้กล้องมือถือเดี๋ยวผมไปใช้กล้องจริงมาแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ สวยมาก ตัวนี้ก็เจอในราคา ประมาณเกือบ40ก็ งั้นเนี่ย ก็ตัวนี้ นะครับไมกี้นะครับก็เป็นตัวที่สีต่างกับเพื่อนเลยดูอันนี้มันจะสีอย่างนี้นะครับแล้วก็ มันก็จะสีนี้ครับ ซึ่งไม่รู้ของแท้หรือเปล่าแต่มันน่าจะแท้แหละ น่าเพราะว่าการ์ตูนฉบับเก่าไมกี้มันสีอย่างนี้นะซึ่งไม่ชอบดูตรงไข่มัน เห็นไหม เป็นเรียวๆเรียวๆอย่างเงี้ยดูมันก็ตุ้งๆไงก็ไม่รู้ก็เลยไม่ชอบไม่ค่อยชอบอะไรแต่มัน paint อะไรดีแล้วก็มีสีเลอะตรงนี้นิดหน่อย ก็ตรงหน้าอกตรงนี้ด้วยซึ่งใช้กล้องมันมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวซูมเข้าไปดู โอเค ซูมดูเห็นหรือเปล่า แต่มันมีสีเลอะการ paint อะไรตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ มันเป็นโมเดลนะก็ไม่สนใจได้เท่าไหร่ ต่อไปก็ นะครับ ลีโอนะ ก็ดูมาตั้งนานแล้วแต่ยังจำชื่อไม่ได้เลย โอเค ครับไมกี้ยิ้มยิ้มครับก็นี่ก็จุดบกพร่องก็นี่ครับดาบเห็นไหมมันเป็นเรียวอย่างนี้เลยด้วยจากด้านบนเอามาเรียวอย่างกระดาบในบีเทพวรณะอะไร ดูจะอันนี้ก็ไม่ใช่เลย โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้ว แล้วต่อไปผมก็จะมารีวิวเกม LOL ครับเลยไอ้เพื่อนผมมันชื่อไอ้เปรตครับเอ้ยไม่ใช่ไอ้เจด มันถามว่าผมมาชอบเล่น L หรือเปล่า แต่มันไม่เชื่อ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู โอเคครับแค่นี้ครับจบการรีวิว แล้วสัปดาห์ต่อไปผมจะมีอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะไม่ spoil มากนะครับก็ ติดตามเอาเองแล้วกันก็ แค่นี้แหละ